สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาผ่อนคลายสบายๆกับความน่ารักของปลากระโห้และมังกรทองกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ในทะเลสาบที่สวนสามพรานนะคะเพื่อนๆ ปลากระโห้ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าใหญ่แค่ไหนค่ะ เพื่อนๆดูปากเขานะคะ ปากใหญ่มาก ดูปากค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ จะใหญ่ไปถึงไหน พระเจ้าช่วยกล้วยทอดใหญ่มากค่ะ ดูนะคะ ความใหญ่ดูลูกตาเขานะคะ ใหญ่มากค่ะ หันมาทางนี้หน่อยจ้า มาให้ถ่ายหน่อยปลากระโห้ มาใกล้ๆหน่อยจ้า มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว ว้าว ใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ดูหัวเขานะคะ อยากเห็นทั้งตัวจังเลยค่ะว่าจะใหญ่แค่ไหนนะคะ อ้าว หายไปไหนแล้ว อ๋อ ยังอยู่ ไปแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เรากำลังขี่จักรยานมาตามถนนนะคะ มาเจอตัวมังกรทองมายืนอยู่กลางถนนนะคะ เพื่อนๆ เหมือนเขาไม่รู้จะไปทางไหนค่ะ เดินวนอยู่กลางถนนนี่เองนะคะ อ้าว จะไปทางไหนเนี่ย เอานิ่งเลย ไม่ไปซะแล้ว จะไปทางไหนดี ไปเลยไปเลย เดี๋ยวรถจะทับเอา อ้าว ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ